สวัสดีครับผมนี่เลยนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผมอ่านี่เลยนะครับผมในวันนี้นะครับก็จะเป็นตัวอ่าคาฮองนะครับผมนะคาฮองของ CMC นะครับวันนี้ก็จะเป็นอ่าตัวสีน้ำตาลนะครับผมนี่เลยนะก็จะเป็นกลองคาฮองนะครับแบบนี้เลยนะครับก็วัสดุก็ทำจากไม้นะครับผมนะอย่างดีเลยนะครับนี่เลยนะครับด้านหลังก็จะมีรูนะครับผมนะรูเสียงนะครับผมนี่เลยอ่า จะเป็นคาจอนซีรีส์นะครับผมนี่เลยนะครับจะเป็นของ CMC นะครับตัวนี้ก็ที่ผมถืออยู่ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับผมอ่าเอาไว้ใช้เล่นประกอบจังหวะนะครับได้เลยนะครับผมนะสนุกสนานกันได้เลยนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคาอ่าตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะครับผมนี่เลยนะครับผมคาฮอง CMC นะครับผมนะอย่างดีนะครับก็เป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะครับผม อ่า นี่เลยนะครับผมนะก็ถ้าไหนสนใจนะครับผมนะก็สามารถมาดูสินค้าที่ร้านเราได้เลยนะครับผมอ่าโอเคครับเดี๋ยวผมมาอ่าแนะนำนะครับผมนะว่าตัวนี้นะครับผมว่ามันอ่าเล่นยังไงนะครับผม อ่านี่นะครับผมนะก็จะเป็นวิธีการนั่งที่ถูกต้องนะครับผมเวลาเราเล่นคาฮองนะครับผมอ่าวิธีนั่งก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าตรงนี้นะครับ อ่าก็จะจำลองมาจากเสียงอ่ากระเดื่องนะครับผม อ่าตรงนี้ก็จะเป็น snare นะครับผม วิธีเล่นก็จะประมาณนี้นะครับผมก็นี่ อ่าประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็นี่เลยนะครับถ้าไหนสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ